วันนี้เราจะมาพูดถึงมิตรภาพดีๆ ของกระรอกแชงที่มีต่อคุณแอชลีย์และคุณฮเยริ เป็นความสัมพันธ์ที่คอยดูแล support กันและกัน ซึ่งน่ารักมากจริงๆ เมื่อไม่นานมานี้ชยองได้อัพสตอรี่อวยพรวันเกิดคุณแอชลีย์บอกว่ารักที่สุดในโลกและขอบคุณที่อยู่ข้างๆกัน ถ้าย้อนไปดูในตอนทัวร์คอนเสิร์ตที่นิวยอร์ก ชยองเคยอัพสตอรี่นั่งอยู่ข้างๆคุณแอชลีย์ในคืนที่ฝนตกหนัก ซึ่งในตอนนั้นคุณแอชลีย์ก็ได้ไปให้กำลังใจในตอนที่แสดงคอนเสิร์ตอีกด้วย คุณแอชลีย์และชยองเจอกันครั้งแรกในโบสถ์เพราะนั่งใกล้กัน จากนั้นก็เป็นเพื่อนกันเรื่อยมาจนถึงวันนี้ เพื่อนที่น่ารักอีกคนคือคุณฮเยริ ชยองเคยเล่าให้ฟังในรายการหนึ่งว่า มีช่วงหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าชีวิตมีความยากลำบากมาก แต่เก็บปัญหานั้นไว้คนเดียวหลายเดือนไม่ยอมบอกใคร แล้ววันหนึ่งคุณฮเยริก็ถามว่าชยองไม่เป็นไรใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น ถ้าได้พูดมันออกมาจะดีกว่าเก็บไว้คนเดียว แล้วกระรอกน้อยเลยตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้คุณฮเยริฟังจนหมด แบบเล่าไปด้วยร้องไห้ไปด้วย และจำได้ว่าการพูดทุกอย่างออกมาในตอนนั้นทำให้ชยองรู้สึกสบายใจขึ้นมาก ในรายการคุณฮเยริบอกว่าชยองเคยส่งดอกไม้ไปให้ที่บ้าน โดยที่คุณฮเยริยังไม่เคยบอกที่อยู่ สรุปคือกระรอกแชงใช้อินสตาแกรมทางการของเธอ ส่งข้อความไปหาน้องสาวคุณฮเยริเพื่อขอที่อยู่ จะเห็นได้ว่าเจ้าแชงของเราก็มีความโรแมนติกไม่น้อยเลยนะเนี่ย จบไปแล้วกับเรื่องราวน่ารักในวันนี้ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า